เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผมคนโคกรถไถทองคำนะครับ พามาดู แซด แอล ยี่สิบหก ตอนนั้นหลุดนะครับ หลุดเพราะว่า อ่ามีคนบอกว่าซื้อไปแล้วนะครับ อืม แต่ว่าตามจริงมันเป็นการเข้าใจผิดนะครับพี่สันก็เลยมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ คันนี้เป็นเก่านอกสีสูบ มีอุปกรณ์ครบนะครับ มีผาน คูบล้อเหล็ก แล้วก็สาลี่นะครับ ตัวนี้ก็ราคา
เจ็ดห้า
อ่า สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าตรงไหนเป็นอะไร แล้วก็จะมาลองขับให้ดูนะครับผม สามารถโทรหาพี่สันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ท่านใดที่จะมาเอาเบอร์นะครับ
เอาเอาแบบที่มาเอาจริงๆนะอย่าโทรมาหาบ่อย
อ่าอ่าใครสำหรับคนที่ว่าจะเข้ามาดูจริงๆนะครับ
ไม่ว่าง
<laughs>
ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ด้วย
อืมลุงแกไม่ค่อยรับโทรศัพท์ เพราะว่าลุงแกทำงาน เหมือนเดิม เผาหัว
เอาหัว
เพราะว่ารถจอดนะครับ ต้องเผาทุกเช้าแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ถ้ารอเจ้าก็ไม่ต้อง
<laughs>
เป็นยุยเป็นยุยตอน
ถ้า ตอนเช้าอย่างเดียว
ตอนตอนยังไม่ร้อนนี่แหละ
อืม
พอเราใช้งานทำงานอยู่ก็เปิดดีนี่จะชาหัวเขา
ครับ เดี๋ยวดูตัวรถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย <laughs> ทีเดียวติด ทีเดียวติดนะครับ ยกหาง อ่า คันนี้ยกหางได้ปกตินะครับ โอ้ลุงหลังคา เอาลงหน่อย เดี๋ยวโดนหลังคาบ้านพัง <laughs> ไอ้ครับ เอ้ย ยกล้อ อ๋อไอ้อันนี้ยกหางได้ปกติ เออลุงรถผม <laughs>
เออเดี๋ยวพึ่งได้
ตัวนี้เบรกดี พี ที โอ หมุนไหมลุง ไหนลองเปิด พี ที โอ หน่อย ลองเปิด พี ที โอ หน่อย อ๋อ ดีนะครับ มี พี ทีโอนะครับ
คนที่เคยใช้อยู่
อันนี้ลุงลุงแกใช้ประจำเนาะ อันนี้
ไปปั่นในหนานิดนิดหน่อยปั่นไม่พอ
อ่า ไปปั่นนานะครับ แล้วก็ไถ
ไม่ได้ลงใช้นั่นแล้ว
ครับ อืม เอ้ย อ่า
แต่ก่อนจะน้ำมันไอ้ละตั้งมันไม่เจ๋งอ่ะ
โอเคลุงพอเอาลงเลย ถอยถอยไว้ที่เดิมก็ได้ ขับให้ดูนะครับ <laughs> ตัวนี้พวงมาลัยเบา อ่า ตัวนี้ไม่ได้เช็คอะไรมากนะครับ ระวังลงหน่อยอ่า เอ้ย <laughs> ลงตามเสา โอ้เกือบไปแล้ว <laughs> พ่อ เอ้ยรอบตัดสับระเบิด <laughs> สุดยอดลุงซิ่งมาก <laughs> คันนี้คือถือว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยแค่เอาตังมาแล้วก็เอาไปทำงานได้เลยนะครับ สี่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวผมจะให้ดูยางอ่านี่นะครับ
แต่อย่างก็
ยางมันก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้อยู่แท้แต่มันไม่ไม่ใช้อะไรยกใหญ่มัน
ใช้ได้ อืมเป็นเพลาเดียวนะครับ แล้วก็ได้ผานห้า
ไถสบายสบายเลยไถนาเสมอนาน้อยๆ
นี่นะครับ ไถนานี่ผมจะบอกเลยว่าดีดีกว่า เค อาร์ ที แน่นอนนะครับ <laughs> ซื้อเค
เออ
อาร์ ที นี่บางทีคันก็เป็นแสนแสนกว่านะครับอันนี้คือได้ สี่สูบแล้วก็ได้น้ำหนักตัวรถเยอะแล้วก็มีอุปกรณ์ครบเลยนะ
หมายถึงก็ไถได้เลย
อืม เดี๋ยวผมจะพาไปดูซารี่ต่อนะครับไป เดี๋ยวให้ลุงเก็บแบตไว้คืนแบตไม่มีให้เหมือนเดิมนะลุง
อ่าอันนี้มันมีแบตอยู่ไม่ได้ชาร์จมั้ง
อ๋ออันนี้มีแบตอยู่แต่ว่าให้แบต
อันนี้ให้แบต อันนี้ให้แบตไปลูก
ให้แบตเก่า ไม่รู้ว่ามันเสื่อมหรือเปล่าก็ลอง
เออแบตที่เคยใช้ติดรุ่นก่อนนะจ๊ะ
อันนั้นดู อืม
แต่ก็ไม่ได้ชาร์จ
ครับ
ไปซะหมดเลย
<laughs> ลุงนี่รถของรถกระบะ
โน่นล้อมันที่เก่าล้อ
อ่าเดี๋ยวดูล้อก่อนลุงเดินมาทางนี้ก่อน
ล้อ
อุปกรณ์ก็จะมีล้อเหล็ก นี่นะครับ แล้วก็ขุบ
ครบ
ขุบตัวนี้ดูมาตรฐานมากสองเมตร โอ้โห ลุงแกไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ย ดูบุตร ขุบนี่ผมจะบอกนะถ้าเกิดว่าไปจ้างเขาต่อเนี่ยก็รวมๆสองหมื่นนะครับขอบอกแพงมาก ล้อเหล็กนี่อีกล้อเหล็กนี่ถ้าเกิดไปต่อใหม่ผมเล่นเลยว่าไม่หลุดหมื่นแน่นอนนะครับ เอาง่ายๆแบบขุบล้อเหล็กนี่ก็ตีไปสักสองหมื่นกว่าแล้ว
นี่ไปใช้ได้เลยครบชุด
อืม ขายยกเนาะลุง
เออ
ขายยกชุดนะครับไม่แยก
ไม่แย่
แยกก็ได้ล้อเหล็กสองหมื่นเนาะ <laughs> ขุบสองหมื่นนะครับถ้าเกิดว่าจะแยกนะครับแอร์ขำๆนะครับ
ผ่านคือ
ซารี่สองหมื่น
ตัวรถไปฟรี
<laughs> ตัวรถฟรีนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็ซารี่นะครับซารี่ อันนี้ก็พร้อมใช้งานมีผุนิดหน่อย พื้นพื้นอันนี้นะครับ
มีพื้นหน่อย
นี่
อย่างอื่นดีหมด ก็
อืม
ดีกว่าโนนนิดนึงคืน
เอออาจจะดีกว่าคันคันนู้นนะครับ แต่คันนู้นคันใหญ่
แต่อันโน้น อันโน้นยาวกว่านะ
เอออันนั้นมันยาวครับ
อันนี้สั้นอันโน้นยาว
อันนี้สั้นแต่ว่าอันนี้จะดูดีหน่อย
ข้อคือดีหมดไอ้พวก
นี่นะครับยางเหล็กรางหน้าสามนะครับเต็ม
ถึงสามเส้นเลยเนี่ยใส่กลางไม่ได้
แชสซีเต็มอืมตัวนี้ไม่มีผุเลยนะครับ
มีผุพื้นแค่ใส่พื้นแล้วไปได้เลย
แค่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ เอามาก็
หน่อยเดียวเอง
เอาได้เลยนะครับ บันไดไม่มี
เห็น
อยู่ที่หางน้ำสาครเนอะลุง
ทางน้ำสาครมโนรมชัยนาท
เออมโนลมอ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ
ติดกับวิไลเกษตร วัดป่าสักทางเข้าวัดป่าสัก
อืม อืม อืมแถววัดป่าสักนะครับ
ที่เขาจับที่แต่มันวัดป่าสักได้แต่เราเป็นอยู่ปากทาง
อืม โอเคนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ โทรมาหาพี่สันนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หรือว่าทักเข้าไปเอาเบอร์ในเพจพี่สันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าด่วนรีบจริงก็โทรมาเลยนะครับ เพราะว่าข้อความบางทีผมก็ไม่ค่อยได้อ่านนะครับ เพราะว่ามันมันเยอะมันหลายคนที่ทักเข้าไปนะครับ ก็ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ก็ให้ค่า น้ำมูกน้ำมันน้ำปลาให้ลุงหน่อยเนาะ
น้ำปลาจะหมดแล้วจะรีบมาซื้อน้ำปลา
ก็ถือว่าถือว่าง่ายๆ ถือว่าถูกมากนะครับ อืม คือว่ามี พี ที โอ พี ที โอ อะไรไถอะไรได้ได้สบายเลยนะครับสำหรับที่ว่าคนจะอ่าเข้าสวนอย่างอันนี้นะครับ นี่ ทำงานสวนนี่คือสบายเลยนะลุง
ไอ้ในส่วนซื้อเครื่องตัดหญ้าอยู่ไม่ซื้อแค่นี้
อืมอืมไถนาสวนอืมซื้อเครื่องตัดยงตัดหญ้ามาเพิ่มหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าก็ทำงานได้สบายนะครับ นี่
ดีกว่ารถ ตอกนางขับนี่ไอ้ดีกว่าเดินตามแล้วนี่เนี่ย
อืมอืมอืม เออเดินตามนี่แพงนะ <laughs> เออครับอีต็อกนี่อย่างนกนี่เฉพาะนกอย่างเดียวนี่ก็สี่หมื่นแล้วเนาะลุง
แพงกว่าสองเท่า เออเดี๋ยว
โครงเนี่ย
เอออันนี้ไปจ่ายเข้ามาสี่หมื่นห้าร้อย
เออเออเนี่ย
ดอกด้วยดอกด้วยนะ
เอออันนี้ดอกด้วยสี่หมื่นห้านะครับเอา
ตอนนั้นมันมันสี่หมื่นเก้าไอ้สามหมื่นเก้าตอนนั้นนะนะ
เอออืม อืม
แต่ติดเขาไว้สามเดือนสี่เดือน
อันนี้ อืมอันนี้พอๆกับอันนั้นเลยนะครับ แต่อันนั้นทั้งคันในขบสาลีทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ได้แต่โครงอย่างเดียวนะครับสี่หมื่น
โอ้ยอย่างเดียวเราดันก็ไม่ไหว
เออใช่ อันนี้ อันนี้ทำงานได้หมดนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
เออ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ